เหตุการณ์ในสมัยวัยรุ่นแล้วกันนะครับว่าเคยไปซื้อรถจากเต็นท์รถยนต์มือสองแล้วมีการโดนย้อมแมวเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น
ค่ะ
เริ่มจากว่าผมมาเป็นเซลล์ขายรถก่อนครับ ห้าถึงหก ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยมาเปิดเป็นโตโต้คาร์เราขายรถด้วยความจริงใจและที่สำคัญรถของเราทุกคันคุณสามารถเช็คประวัติได้คุณสามารถมา test drive ได้จนกว่าคุณจะพอใจนะครับผมถ้าซื้อรถกับโตโต้คาร์วันนี้นะครับผมเรามีแจกทีวีซัมซุงนะครับ
จริงเหรอ
เหรอ
ห้าสิบห้านิ้วเป็นสมาร์ททีวีครับผม
อุ้ย
อุ้ย
นะครับผม
ครั้งแรกเลยที่เราเจอแบบนี้
ขอโทษทุกคันป่ะพี่
ใช่ครับผม
ทุกคันป่ะเนี่ย
ทุกคันครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคันทุกคันครับ
จริงป่ะ เฮ้ยผมซื้อรถคันละสี่แสนกว่าพี่ก็แจกเหรอ
อุ้ย
สองแสนก็แจกครับ
อุ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับลูกเพจทุกท่านครับ เข้าสู่ One Two Car Variety ในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ One Two Car วันนี้อยู่กับนายบูมนะฮะ
One two ค่ะ แล้วก็ปังปังสาวสวยคนสวยค่ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โตออโต้คา
โต โอโต้ค่ะ
ร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดีลเลอร์รถมือสองคุณบอลที่
ทำไมคะคุณ
ใหญ่สต็อกรถเยอะสวยและอยู่มานานมากๆ บนถนนกาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเท่าที่ผมเดินดูอยู่เนี่ยนะ
เนี่ยดันดิฉันก็ดูอยู่ตอนนี้นะคะรถเยอะมากจริงๆ
อ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ คุณดูฮะต้องมีรถกอล์ฟบริการเขากว้างกว่านั้นเยอะเออ
เมื่อกี้แอบเดินสำรวจค่ะคุณ
ทำไม
ทางด้านหลังก็มี
มีบอกเลยว่าวันนี้รถเยอะแต่ว่าเราจะไม่ดูรถนะฮะ เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารของโตออโต้คาร์หนึ่งในสมาชิกของผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วอีกด้วย
เออ
ใช่แล้วค่ะ
เออมั่นใจได้แน่นอนครับ เรื่องมาตรฐานเต็มร้อย แต่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเลยดีกว่านะฮะว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขามีทัศนคติในการขายในการทำธุรกิจไงบ้าง ผมอยากจะคุยละ
ไปเลยมะ
ไปเลยครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้คุณพี่แนะนำตัวเองก่อนละกันเพื่อที่จะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับผมผมโตนะครับจากโตออโต้คาร์นะครับชื่อจริงก็วิมลวิทูลาภรณ์นะครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณวันทุคามากนะครับผมที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ผมถึงสถานที่นี้ถึงที่โตออโต้คาร์นะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ยินดีมากนะครับที่วันนี้ได้มาพูดคุยกับพี่โตนะครับผมวันนี้เรามาเจอกับแม่ทัพใหญ่ของที่นี่เลยนะฮะ
อ่า
ถามก่อนเลยครับพี่เริ่มต้นธุรกิจนี้มานานหรือยังครับ
ทำรถยนต์มาจริงๆก็ยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วครับ
อุ้ยนาน
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับก็ก่อนหน้านี้ก็เปิดโตโต้คาร์มาตั้งแต่หนึ่งมิยอสองห้าสี่เก้านะครับด้วยจำนวนรถสิบสามคันนะครับ
ปีสี่เก้า
ค่ะ
ผม
อืมอืม
ด้วยจำนวนรถสิบสามคันแล้วก็ณปัจจุบันก็มีรถอยู่ประมาณสี่ร้อยคัน
โอ้
นะครับผมมีอยู่ สี่ร้อย คันประมาณนี้ครับ
สต็อกใหญ่มาก
สต็อกใหญ่นะคะ
อ้าว
แล้วทำไมพี่โตถึงเลือกที่จะมาทำธุรกิจนี้ทั้งๆที่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีช่องทางหรือว่าธุรกิจมากมายหลากหลายอย่างทำไมถึงเลือกและเจาะจงเป็นธุรกิจนี้คะ
ก็ มันเป็นเรื่องของ เอ่อเหตุการณ์ในสมัยวัยรุ่นแล้วกันนะครับว่าเคยไปซื้อรถจากเต็นท์รถยนต์มือสองแล้วมีการโดนย้อมแมวเกิดขึ้น
ค่ะ อ่
อ่า
นะครับโดนย้อมแมวเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยมองว่า
า
อืม เรารู้สึกว่ามีคนที่เขามาซื้อรถมือสองแล้วโดนหลอกอยู่เยอะ คำถามคือแล้วคนที่ทำรถมือสองที่ ซื่อตรง ทำงานทำงานแบบว่าคือค้าขายแบบซื่อสัตย์สุจริตมีเยอะไหมมีเยอะครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็มีจุดประสงค์ว่าเราอยากเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในนั้นก็เลยมีการศึกษา การดูรถยนต์มือสองการค้าขายรถยนต์มือสอง
ครับ
แล้วก็เราก็เน้นการค้าขายอย่างตรงไปตรงมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ทำมาก็ไม่มีอะไรครับว่า มันก็จะเดินเติบโตไปตาม ตามกาลเวลาของมันนะครับผม
อื
อืม
ม
คือคือเริ่มต้นจากธุรกิจรถยนต์มือสองเลยหรือเปล่าพูดถึงในธุรกิจยานยนต์นะฮะ
เริ่มจากว่าผมมาเป็นเซลล์ขายรถก่อนครับผมเป็นเซลล์แล้วผมก็ไปฝึกซื้อรถขายรถตามไปสมัครงานเต็นท์อื่นเขา
อ๋อ
แล้วก็ทำงานอยู่เต็นท์อื่นเขาอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับ
อ๋ออันนี้คือก่อนปีสี่เก้า
ใช่ครับผม
อืมอืม
นะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยมาเปิดเป็นโตโต้คาร์
อ่า
อืมก็คือแสดงว่าถ้าเริ่มต้นที่เข้ามาสัมผัสธุรกิจมือสองจริงๆก็โอ้โหผมว่าน่าจะปีแบบสี่ต้นๆนะ
อืม ประมาณประมาณปีสี่ห้า สี่ห้าครับผม
สี่ห้าถึงตอนนี้ก็
ก็ยี่สิบปีอ่ะ
สี่ห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีอ่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะนะ
โอ้ เรื่องเดียวที่ผมไม่อยากให้พูดก็เรื่องนี้แหละครับ
เด็กมากๆเลยเก่งมากๆเลยนะ
ก็ ก็น่าจะประมาณเอ่อสามสิบต้นๆแล้วกันนะครับผม
อืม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 
สามสิบต้นๆเอ่อยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆครับ
โอ้
ตอนตอนยี่สิบปลายๆคุณทำอะไรอยู่
ก็คือคลุกคลี อยู่ยี่สิบปลายๆแหละฮะผม
ร้องเพลง
ผมยังทำอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เรายังไม่มีเรายังไม่มีความคิดแบบว่าเป็นธุรกิจของตัวเองแบบนี้เลยนะเก่ง
เรา
ยังยัง
มาก
ก็แก๊กก็แก๊ก
กองแก๊งไปเรื่อยผมอะนะฮะอย่าสนใจผมเลยสนใจของพี่โตดีกว่า
อืม อืม โอเคครับผม
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่พี่โตบอกไปอะค่ะว่ามีรถกว่า
นะฮะ
สี่ร้อย คันเนี่ยจะมีเป็น section ไหนหรือว่ามีประเภทรถแบบไหนบ้างอะคะ
โดยมากเราจะมีเกือบทุก section เลยนะครับผมก็คือเราจะมีโดยมากจะเป็นรถรถครอบครัวครับผมจะเอารถตัวผมเองมาเป็นใหญ่เลยนั่นนะ
อืม
อืมอืมอืม
ครับก็คือเมื่อบังเอิญผมมีครอบครัวแล้วนะครับผม
อ่าเป็น Family Man
เอ
นะ
อ่
ครับผม
๊
า
อันนี้ต้องเอาใจลูกเอาใจเมียก่อน
ครับผมใช่ฮะอันนี้ออกสื่อครับ
ใช้ออกสื่อออกสื่อครับก็คือเราก็จะเป็นเน้นความเป็นครอบครัวก็จะเป็นพวก เอส ยู วี
<laughs> ครับ
อืม
พี พี วี ซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเราเราจะพยายามเน้นรถที่มันเดิมๆนะครับเพราะผมมีความเชื่อว่ารถที่มามาแบบเดิมๆเนี่ยคือจะดีที่สุดนะครับสถาปนิกเขามีการออกแบบมาดีที่สุดจากไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาสด้าโตโยต้าฮอนด้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อว่า
อืม ครับ อืม ครับ
original คือดีที่สุดนะครับผมแต่เรื่องของความชอบคือใครจะมาแต่งแบบไหนนั้นอันนั้น
อืม
น่าจะเป็นที่ตัวบุคคล
อืมเห็นด้วยเห็นด้วย
นะครับผมซึ่ง ซึ่งผมมองว่าในพวกรถ เอส ยู วี เนี่ยเหมาะกับการที่เป็นเดิมๆ นะครับ
ครับ
แต่ว่านอกจากนั้นพวกรถผู้บริหารเราก็มีครบหมดนะฮะไม่ว่าเป็นโตเอ่อโตโยต้าคัมรี่ฮอนด้าคอร์ดอย่างเงี้ยครับก็มีครบหมดครับผม
แล้วฝั่งยุโรปอะคะ
ยุโรปเรามีแต่พวก บี เอ็ม กับ Benz ครับโดยมาก
อ๋อ
อย่างเราจะมีซีรีส์เจ็ดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราจะมี Benz S-Class อยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
อืมเป็นรถผู้บริหารนะเนาะ
เนาะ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 
ครับผม
เออประมาณนี้นะครับ
เอาตัวเองเป็นหลักตัวเองตัวใหญ่ครับ
อ่า
รถผมโดยมากเป็นรถเก๋งแบบ segment จะเป็นแนวใหญ่เกือบทั้งหมด
อ่า C segment D segment ขึ้นไป
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเล็กก็มีบริการลูกค้าเช่นกันนะครับผม
นั่งสบายไปก่อน ครับผมอีโคคาร์อะไรพวกนี้มีนะ
มีครับเรามีนิสสันมาร์ชมีอะไรครบหมดครับ
อ่าถามได้ไหมอันนี้กระซิบก็ได้ไม่ต้องให้ใครได้ยิน
ยินดีครับยินดีครับ
กระซิบ
อยากรู้ว่าทุกวันนี้ขายได้วันประมาณกี่คันนะพี่
ก็ขออนุญาตเป็นตัวเลขคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าชัดเจนมากไปเดี๋ยวกลัวท่านสรรพากรจะเข้ามาเยี่ยมฮะนะครับผม
สรรพากร
<laughs>
ก็
ถูกใจสิ่งนี้
ก็คือให้เป็นแปดสิบบวกลบแล้วกันนะครับผม
เออ แปดสิบบวกลบต่อวันนะครับพี่
ต่อวันเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ครับต่อเดือนสิครับ
ตกใจหมดเลย
อ๋อ ต่อ
นะครับ
ต่อเดือนต่อเดือน
เดือน พีคๆสุดเคยถึงแบบร้อยห้าสิบป่ะ
เออเคยมีแล้วกันครับเคยมีครับ
อ่ะเคยมี
เคยมีมาก่อนนะไม่เป็นไรอดีตอดีตผ่านมาแล้วนะฮะจ่ายภาษีเรียบร้อยจบ
เคยมี ครับ โอเคโอ้ผมจ่ายภาษีครบทุกบาททุกสตางค์ครับ
<laughs> เออที่นี่ตรงไปตรงมาเทาๆไม่มี
ตรงไปตรงมาครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีแน่นอนนะครับผมคือจริงๆผมเห็นเนี่ยสถานที่ใหญ่มากตอนแรกผมเข้ามาผมเข้าใจว่ามีแค่จุดนี้จุดเดียวนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
พอเข้าไปปุ๊บขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยปุ๊บนี่เจ้าหน้าที่พาขึ้นรถกอล์ฟไปเข้าห้องน้ำจริง
เอาดีๆแล้วทำไมเมื่อกี้คุณพาฉันเดิน
ก็พอดีเกรงใจเจ้าหน้าที่คือสถานที่ใหญ่มากนะฮะ
พาสำรวจเหรอ อ๋อ อันนี้ confirm
ใหญ่มากแล้วรถเยอะมากๆจริงๆที่เนี่ยต้องมีจุดเด่นสักเรื่องแหละที่ทำให้แบบธุรกิจเนี่ยเติบโตได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆถ้าเทียบกันเนี่ยเอาเฉพาะเส้นกาญจนาเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจมือสองหลายร้านมากนะพี่ผมว่าหลักร้อยอ่ะ
จริง
อะไรเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจของพี่เนี่ยโตได้ขนาดนี้ฮะ
เราขายความคุ้มค่าครับความคุ้มค่าในทุกเรื่อง คุ้มค่าในเรื่องของสินค้านะครับผม
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเนี่ยมาดูรถเนี่ยมาซื้อรถมือสองลูกค้าจะกลัวอย่างแรกแล้วเครื่องยนต์เกียร์มีปัญหาไหมเราก็จะมีรับประกันให้นะครับสองปีเต็มนะครับโดย warranty จากศูนย์ซื้อโตโยต้ารับประกันโดยโตโยต้าซื้อ
อืม ครับ
Honda รับประกันโดยโดย Honda
อืม
อ่า
ผมตื่นเต้นไปหมดเลยวันนี้เก่งไปหมดเลยครับผม
ประกันศูนย์
ใช่ครับ warranty ศูนย์แล้วก็ถ้าเกิดว่ารถคันไหนเราจัดโปรโมชั่น
ครับ
บางคันเราให้ warranty ศูนย์สี่ปีเลยครับ
อุ้ย
นะครับผม
โอ้
ถือว่าเยอะมากเลยนะ
เราเป็น เราเป็นที่เดียวนะครับอันนี้คือในส่วนเครื่องยนต์และเกียร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือความคุ้มค่าในด้านเครื่องยนต์และเกียร์
ครับ
ความคุ้มค่าในด้าน body นะครับ
ครับ
ในด้านของ body เนี่ยเราเป็นที่เดียวที่ระบุในสัญญาซื้อขายนะครับว่า รับประกันว่า หากรถมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำยินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ
อื ม
สิบสี่วันนับจากวันที่คุณรับรถไป
อืม
คุณตรวจพบคุณเอารถมาคืนได้พร้อมกับรับเงินคืนไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผม
ค่ะแล้ว feedback ของคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะกับโปรโมชั่นหรือว่าการดูแลบริการหลังการขายแบบนี้
happy ครับ happy ครับ
happy ก็คือแบบเหมือนเป็นการบอกต่อมาเรื่อยๆอ่า
นั่นคือจุดประสงค์หลักของเราเลยครับเราต้องการให้เขา happy เขาจะได้กลับมาซื้อเราอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ตัดปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ body ได้แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของราคา
ค่ะ
นะครับเรื่องของราคาเนี่ย
อ่า
แบงค์ทุกแบงค์เขาจะมีราคากลางอยู่ที่เราเรียกว่า Red Book นะครับผม
ครับผม
นะครับผมซึ่งแบงค์จะประเมินว่ารถรุ่นนี้จะขายอยู่ที่เท่าไหร่
จ้ะ
นะครับซึ่งรถของเราเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับผมสามารถฟรีดาวน์ได้นั่นหมายความว่ารถเราไม่ได้สูงกว่าราคาประเมินของแบงค์
อืม อืม ครับ
นะครับถ้ารถเราไม่ได้สูงกว่าราคากลางซึ่งเป็นราคาประเมินของแบงค์แล้วเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าเราไม่ได้ขายรถแพงครับผมนะครับผมและที่สำคัญรถของเราทุกคันคุณสามารถเช็คประวัติได้คุณสามารถมา
อืม
test drive ได้จนกว่าคุณจะพอใจนะครับผมพนักงานเราจะมีการสอนคุณดูรถสอนคุณในเรื่องของเอ่อความคุ้มค่าอย่างเช่นเรื่องของดอกเบี้ย
ครับ
เรื่องของการเรื่องของการใช้ option ต่างๆในทุกเรื่องครับผมยินดีให้บริการครับ
อืม
ค่ะแล้วพี่โตคะถ้าถามว่ารถอะไรที่หายากเนี่ยมีหรือเปล่า
มีครับมีครับ
เป็นรุ่นไหนยังไงเอ่ย
เอายกตัวอย่างเช่น Fortuner สองจุดเจ็ด วี เลยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
เป็นรถที่คุณเข้าไป search ใน one two car แล้วคุณนับคันได้เลยครับมีน้อยมากนะครับ
อ๋อ แต่
ที่นี่มีไหม
ที่
ที่นี่มีครับ
นั่นไง
อ่า
นะครับอืมนะครับ
เออใครหา สองจุดเจ็ด วี อยู่นะ Fortuner มาที่โตออโต้คาร์ได้นะผมบอกไว้ก่อน
ยินดีเลยครับ
นะฮะยินดีนะฮะผมเมื่อกี้เห็นพี่โตพูดถึงเรื่องการดูรถ
ค่ะ
นะฮะผมว่าค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติการรับรถเข้ามาเนี่ยรถมันดีเวลาขายส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
คราวนี้เวลาไปรับรถซื้อรถเข้ามาเนี่ยพี่หลักเกณฑ์เป็นยังไงเคี่ยวไหม
หลักเกณฑ์เราดูง่ายๆเลยนะครับผมเอาเรื่องราคาเลยนะ
ครับ
เราจะเข้าไป search ในเว็บไซต์ชั้นนำ
ครับ
ที่มีรถมือสองรวมอยู่อย่างเช่น one two car ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
ครับ
เราจะมี search โดยที่เราจะตั้งราคาจากต่ำไปสูงเลย
อืม
นะครับเพราะรถเราจะต้องอยู่ในราคาเชิงต่ำหรือกลางนะครับผม
อืม
ซึ่งเราก็จะดูว่ารถที่ขายต่ำกว่าเราเนี่ยเพราะอะไรเราก็จะมี shopper เข้าไปดูนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับไปดูตามที่ต่างๆที่เราเห็นราคาที่ถูกกว่าเราเยอะนะครับ
ครับ ครับ อืมอืมอืม
นะฮะเพื่อที่เราจะมาทำราคาที่ถูกที่สุดเพราะเงื่อนไขของเราคือเราต้องการขายรถขายรถถูกสุดแต่ต้องเป็นรถสภาพที่สวยสุดนะครับ
อืมก็เอาให้คุ้มสุดอะ
ถูกครับเพื่อตอบโจทย์ความคุ้มค่าครับ
อ่าเห็นรับประกันอะไรเยอะขนาดนี้เคยมีบ้างถามจริงๆตั้งแต่ทำมายี่สิบกว่าปีเคยมีลูกค้าที่แบบซื้อรถไปแล้วอะแล้วเข้ามา complain เราหรือว่าเข้ามาขอให้เรารับผิดชอบอะไรนู่นนี่นั่น
เยอะแยะมากมายเลยครับผมผมต้องอธิบายอย่างนี้รถก็เหมือนกับคนนะครับ
ครับ
คุณจะเป็นหวัดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรคุณระบุได้ไหมมันระบุไม่ได้ถูกไหมป้ายแดงมันยังมีปัญหาเลยครับ
อืม อืมอืม
รถผมเคยปล่อยไปมีปัญหามีเยอะแยะครับผมแต่เราไม่เคยเราไม่เคยแบบว่าเราไม่เคยไม่รับผิดชอบเรารับผิดชอบทุกเคสครับคือรถก็เหมือนกับคนครับมันป่วยได้แต่เราต้องรักษามันแค่นั้นเองครับผมเอาง่ายๆการที่คุณมาซื้อรถ used car อย่างโตโต้คาร์เนี่ยดีกว่าไปซื้อรถบ้านเพราะว่า used car อย่างเราเน่ะเราขายความรับผิดชอบ
ครับ
อืม
นั่นคือความคุ้มค่าของที่คุณจะได้รับ
อืม
อืม
แล้วที่พูดมาเนี่ยเคยเจอแบบเคสหนักๆเคสแปลกๆบ้างมันจะทำให้เราแบบจดจำมาจนถึงตอนเนี้ยเคยเจอไหม
จดจำจดต้องต้องถามว่าแปลกแบบไหนแปลกแบบว่าลูกค้ามาซื้อแล้วประทับใจหรือขายรถกันไปแล้วมีปัญหาหรือยังไงครับหรือไง
เอาเอาเอาแปลกแบบแปลกแบบดีและแปลกแบบไม่ดีแล้วกันอ่ะอย่างละเคส
แปลกแต่จริงอะไรอย่างนี้
เออ
แบบแบบดีก็คือแบบอย่างเงี้ยครับคือลูกค้าคุยมาทางโทรศัพท์ปั๊บนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเป็นผู้จัดการซิลเลอร์อยู่ตรงบุคโล
อืม
นะครับนานละสิบกว่าปีแล้วนะครับ
อืม
เคสนั้นก็คือผมเป็นคนคุยเองไปถึงปั๊บ
อืม
เขาถามแค่เนี้ยว่า โตว่าดีไหมโตว่าดีเขาซื้อเลย เขาเป็นผู้จัดการซิลเลอร์แล้วเขาก็เลี้ยงซิลเลอร์ผมด้วย
อืม
และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมทานซิลเลอร์ด้วยเมื่อ
โอ้โห
อ๋อเหรอฮะ
สิบกว่าปีใช่ครับ
เออสิบกว่าปีที่แล้ว
ไม่เคยทานซิลเลอร์นะครับยังเปิดอยู่เลยว่าซิลเลอร์ตอนนั้นมีสลัดบาร์นะครับผม
<laughs> อ๋อ อ๋อ
นี่ซิลเลอร์จะฟ้องผมไหมเนี่ย
เออเอ้ยดี
ไม่ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้องนะ
โฆษณาให้เขาเขาชอบฮะ
ไม่ฟ้องโฆษณา
โอเคครับผม
เออคือดีตรงที่ว่าถ้าโตว่าดีผมก็ว่าดี
อะไรโตว่าดีเขา
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็ว่าดีเออ
ครับผม
เขาเชื่อใจขนาดนั้นเลยเหรอ
และที่แปลก
ใช่ครับใช่ครับเราเป็นความประทับใจไงว่าเราขายรถด้วยความจริงใจเราคุยปัญหาทุกอย่างกับลูกค้าฟังหมด
ๆอ๋อ
ครับ
เราคุยข้อดีข้อเสียหมด ลูกค้ารู้สึกว่าเกิดความเชื่อมั่นในในตัวเราเราก็เกิดความประทับใจว่าเราต้องทำให้เขารู้สึกว่ารักษาความ happy ของเขาทุกวันนี้เขายังกลับมาซื้อรถกับทางผมอยู่
อืม ทุกวันนี้
ใช่ครับ
อืม
แล้วถ้าแบบแปลกๆล่ะคะ
แปลกๆก็อืม ก็เป็นลูกค้าบางเจ้าแล้วกันนะครับผมแบบเอออาจจะมาซื้อรถแล้วแบบรถมีปัญหาเรื่องอ่ะ อย่างเช่นฟิวไฟหน้าไม่ติดอย่างนี้แล้วกันนะครับผมแต่แกไม่สบายใจแกอยากเปลี่ยนไฟหน้า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
เหรอ เหรอ อ๋อแค่ฟิวเสียแต่ให้เปลี่ยนทั้งโคม
ใช่
เราทำไงพี่แค่นั้น
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนเอาความสบายใจของลูกค้าเป็นหลัก
เออ
นะครับแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าแปลกตรงที่ว่า แปลกตรงที่ว่าทำไมเราถึงแบบเออแปลกแปลกนี่จริงๆไม่ใช่ลูกค้าแปลกนะลูกน้องผมแปลกทำไมอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจไม่ได้นะครับแต่เรา
ฮะ
อืม
ยินดีนะครับยินดีให้บริการนะครับผม
ครับผมคือยังไงก็ยังแสดงความรับผิดชอบอยู่นะฮะ
ยินดีเลยครับผม
แต่ถ้าพูดถึงเคสที่ว่าซื้อไปเคยพลาดไหมแบบรับรถมาปุ๊บเนี่ยปรากฏลูกค้าไปเช็คมาเฮ้ยโอ้โหคันนี้มันเคยชนหนักนี่คุณโตคันนี้มันเคยจมน้ำนี่คุณโตเคยเคยพลาดบ้างไหมยี่สิบกว่าปี
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยแบบเอาพูดตรงๆผมทำเป็นลูกน้องมาก่อน
ไม่เคย
สี่ถึงห้า ปีก่อนที่จะมาทำเองนะครับผมก็พูดตรงๆว่าเรายังไม่เคยพลาดครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ครับ
เราเวลาเราไปซื้อรถเนี่ยเราไปอย่างน้อยๆ สองถึงสาม คนครับ
อืม
เรามีการ recheck กันเองครับ
อ๋อ
ครับ ทุกวันนี้มีทีม
มีทีมครับ
แรกๆน่าจะไปเองแหละผมว่า
โอ้คนเดียวเลยครับ
เก่งนะเนี่ยอ่ะแล้วช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
โอ้ไม่แย่ครับไม่แย่วิกฤตครับ วิกฤตเออครับวิกฤต
วิกฤตเลยละ
ไม่แย่แต่วิกฤต
ครับ ครับผม
ระหว่างโควิดกับภาษีรถคันแรกอันไหนวิกฤตกว่ากัน
โควิดครับ
โควิดวิกฤตกว่าเหรอ
ครับผม
เป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงอยากรู้พี่
ก็จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคือผมเคยประชุมเนี่ย จากเมื่อก่อนจองวันละแปดคัน ถึงสิบคันเนี่ย
ครับ
ผมเรียกประชุมเลยนะว่าผมไม่ happy
อืม
อืมแต่พอตอนโควิด นะครับจองถึงแปดคันเมื่อไหร่ผมพาไปฉลองครับ
โอ้โหยิ้มเลย
พาไปฉลองครับผม
มันแย่ขนาดนั้นเลย
นะ ก็มีแต่ลูกค้าตัวจริงอะครับคือวันหนึ่งอยากจะรู้ว่าจบกี่เจ้าก็ถามโทรถามบัญชีได้เลยครับวันนี้ลูกค้าเข้าเข้าร้านกี่รายถามเซลล์ก็ได้ครับ
ครับ
นะครับก็คือลูกค้าที่เข้ามาเท่าจำนวนเท่าไหร่เนี่ยซื้อเท่านั้น เพราะลูกค้าไม่ออกครับลูกค้าไม่ออกมาเลยฮะ
อืม
อืม
นะครับอืม
คนที่ออกมาแสดงว่าคือซื้อจริงๆ
ลูกค้าตัวจริงทั้งนั้นครับ
ฉันเอาแน่ๆแหละไม่งั้นฉันไม่เสี่ยงออกมาหรอก
มุ่งมั่นจริงจังดูโฆษณาเรามาถึงซื้อเลยครับ
อ๋อ
นะครับ
แบบนั้นกันเลยนะฮะแล้วช่วงโควิดนี่เหมือนกับหลายๆที่นะผมเห็นเขาก็เริ่มจะมีการทำโปรโมชั่นพวกส่งรถหมายถึงส่งรถเวลาซื้อได้แล้วปุ๊บส่งรถไปถึงหน้าบ้านสไลด์ไปถึงหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยจนทุกวันนี้กลายเป็นเหมือนเป็นโปรหลักแทบจะทุกที่ไปแล้วนะ ของพี่ก็มีส่งรถเหมือนกันไหม
แน่นอนครับ ผมส่งทุกที่ทั่วประเทศไทยครับผมนะครับผม เราไปส่งมาก็ พูดตรงๆว่าเมื่อก่อนก็ทำก่อนโควิดแล้วนะครับแต่พอโควิดมาทำจริงจังมาก
ครับ
ทำจริงจังมากก็ไปส่งมาตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่สงขลา กระบี่ภูเก็ตส่งหมดเลยครับผม
อืม แอบสงสัยอยู่อ่ะคือจริงๆไอ้พวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะ
เราเก็บกับลูกค้าไหมคะหรือว่าเป็น service ของเราเอง
โดยมากทั้งหมดจะเป็นการบริการให้ลูกค้าฟรีๆนะครับผม
ว้าว ว้าว
ยกเว้นว่าลูกค้ารายไหนที่ว่าเออ มีการแบบว่าอาจจะมีแบบว่าเป็น offer พิเศษแล้วกัน
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งจะเป็นระหว่างเซลล์กับทางลูกค้าครับเขาจะต่อรองกัน
อืม
นะครับ
อืมอืม
บางทีลูกค้าอยากจะได้แบบขอให้คุณใส่ชุดแต่งตรงนี้ตรงนี้แต่เดี๋ยวค่าขนส่งผมจัดการเอง
อ่
อ๋อโอเค
คุณเปลี่ย
า
เข้าใจเข้าใจ
นยางใหม่ไหมผมหน่อยนะคุณคุณช่วยยางใหม่ผมนะเดี๋ยวผมเก็บจ่ายค่าขนส่งเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้
แล้วแต่การตกลงกันครับแต่
แต่ถ้า standard ทั่วไป
เราจ่ายให้
service
เราจ่ายให้ครับ
เออนะฮะกลายเป็นว่าทุกวันนี้นี่เรื่องส่งรถให้ลูกค้าเป็นสิ่งที่เหมือนกับที่ไหนไม่มีนี่คือแบบเป็นเรื่องแปลกไปเลยนะพี่โตนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ทั้งนั้นที่สมัยก่อนผมว่าน้อยเจ้านะบางเจ้าเท่านั้นแหละที่จะยินดีไปส่งรถให้ นะฮะธุรกิจก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันจริงๆพูดถึงธุรกิจมือสองมันทำให้ผมนึกถึงเรื่องนึง
เรื่องอะไรคะคุณ
จริงเคยพูดเลยเคยพูดไปหลายที่แล้ว คือของมือสองมันก็คือของมือสองมันมีการใช้งานมันมีการสึกกร่อนถูกไหมพี่โตนะ
ค่ะ
ถูกครับ
ครับผม คนดีก็เยอะคนไม่ดีก็ไม่น้อยทุกธุรกิจ สมัยก่อนธุรกิจมือสองเป็นอะไรที่คนพูดถ้ายุคแบบเจนยุคแปดสิบ เก้าสิบนี่บางคนเบะปากเลยนะ
อีเลยใช่ไหม
อุ้ยทำเต็นท์มือสองจริงเหรอ
สมัยนี้ยังเป็นอยู่ครับ
จริงเหรอ
พี่
ยังเป็นอยู่
แต่คนขับรถมือสองค่อนข้างเยอะมากนะในปัจจุบันเนี้ย
เออ
อืม
ถูกครับแต่ว่าสมัยนี้ก็เป็นอยู่ก็คือหมายความว่าคือคนส่วนมากก็ยังไม่ยังยังยี่กับแบบกับรถมือสองนะแต่
จริงดิ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าคนที่ว่าแต่ว่าสมัยนี้คนใช้บริการรถยนต์รถยนต์มือสองเยอะขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับผมนี่ติดอ่างเยอะที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ย นะครับ
<laughs>
คือเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเรามีความรู้เยอะขึ้น
ค่ะ
ครับ
มันมีอินเทอร์เน็ตต้องขอบคุณ วันทูคา ขอบคุณ Google ที่ทำให้คนตรวจสอบรถได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
ทำให้คนกล้าซื้อรถมือสองเยอะขึ้น และเราก็ยังมีการรวมรวมกลุ่มกันเป็นสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วย
อ
อืมอืมื
นะครับผม
ม
อืมอืมอันนี้
เรามีการอบรมมีการลงทะเบียนอะไรที่มันชัดเจนที่คุณสามารถตรวจสอบเราได้หมด
ดี ครับ
นะครับผม
คือมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับ มันมีเอ็ม
ว่างั้น
โอ ยู สามารถใช้ฟ้องร้องได้ตามกฎหมายทุกอย่างหมดครับ
ครับผมคือพี่โตจะบอกว่าทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนแหละ
ดีขึ้นครับแต่ยังมีอยู่แค่นั้นเอง
ยังมีอยู่ยังมีอยู่คือผมเชื่อแหละว่าทุกวงการมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะแต่คนดีน่าจะเยอะขึ้น
ถูกครับพ่อค้าพ่อค้าที่ยังไม่ดีก็ก็มีอยู่ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่แต่อาจจะน้อยลงหน่อย
ใช่ครับ น้อยลงเยอะครับ
อ่า
เพราะมันโดนตรวจสอบง่ายไง
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า
อืม
อยู่อยู่อยู่ไม่ได้อยู่ลำบากนะคนไม่ดีก็ต้องออกไปอะไร
ใช่ใช่ ใช่
เหมือนเหมือนตอนที่เราไปตีกอล์ฟ
แบบนี้ อ่าฮะ
อ่า
กลับบ้านก็โดนตรวจสอบ
อ่านะฮะของผมไม่เคยโดนตรวจสอบครับเพราะว่าส่วนใหญ่แคดดี้ผมรันเบอร์ฮะ
เดี๋ยว เพราะ
อ๋อสุดยอด
<laughs> ช่วงท้ายแล้วครับพี่โตครับจากประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีผมประทับใจมากมีอะไรที่แบบเป็นข้อคิด ฝาก ทางลูกเพจ วันทูคาร์ในฐานะทั้งฝากถึงผู้ประกอบการด้วยกันที่เป็นพ่อค้าด้วยกันรวมถึงฝากถึงลูกค้าที่มาสนใจซื้อรถมือสองสักหน่อยไหมฮะ
ค่ะ
ผู้ที่จะเป็นผู้ประกอบการรถยนต์มือสองมีความสนใจสนใจในอาชีพค้าขายรถยนต์มือสองผมแนะนำนะครับว่าขอให้คุณศึกษาให้ดีให้คุณมีความ เอ่อเกิดเกิดการเกิดมีความชำนาญการแล้วกันเออใช้ความมีความชำนาญการนะครับ
ครับ ครับ
พอที่คุณจะสามารถดูแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับผม
อืม
และคุณสามารถตอบโจทย์ความคุ้มค่าให้แก่ลูกค้าคุณได้นะครับผม
ค่ะ
และที่สำคัญ คุณต้องมีความรับผิดชอบให้แก่ลูกค้าคุณครับผม
อืม
และผมเชื่อว่าคุณจะทำรถยนต์มือสองไปได้อย่างรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแน่นอนครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของลูกค้านะครับผม ทางโตโต้คาร์เราซื้อรถมามาขายแก่คุณลูกค้าทุกท่านโดยเราคิดว่าเราจะเป็นผู้ซื้อเองรถทุกคันที่เราตั้งราคาขายรถทุกคันที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราไม่ซื้อ ในราคาดังกล่าวในเงื่อนไขดังกล่าวเราก็จะไม่ซื้อเข้ามานะครับผม
ครับ
นั่นหมายความว่าสมมติเราซื้อคัมรี่มาคันนึงแล้วกันเราตั้งขายอยู่เจ็ดเก้าเก้านั่นหมายความว่าคันนี้เราก็จะซื้อครับ
ค่ะ อ่า
อืม
ถ้าเราเป็นคนซื้อใช้เราก็ซื้อครับ
ครับ
นะครับเราต้องการให้คุณลูกค้า นะครับทุกท่านนะครับที่ท่านมีบุคลิกหนึ่งชอบตรวจสอบ ชอบตรวจสอบชอบเช็ค
ครับ
ชอบหาความคุ้มค่าชอบหาของถูก
อืม
ชอบทดลอง
ครับ
คุณต้องมาเจอที่เราครับแล้วคุณจะต้องมาจบที่เราครับ
รับรองว่าไม่มีอะไรที่อยู่ใต้พรมแน่นอนไม่มีฝุ่นใต้พรม
อืม
ยินดีแน่นอนไม่เจอแน่นอนครับผมมาเจอเราที่โตโต้คาร์แล้วคุณจะซื้อเราครับผมมั่นใจ
อืม อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใครที่ชอบแบบรถสวยๆจริงๆเช็คละเอียดละเอียดพี่โตบอกชอบเช็คเยอะดี ดีเลย
ดีเลยครับผม
ยินดียินดี
นั่นคืออุปนิสัยของลูกค้ารถมือสองที่ดีเลยครับ
อ่าค่ะแล้วที่โตออโต้คาร์เนี่ยค่ะมีการจัดโปรโมชั่นพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม
ก็จะแจกเอ่อ เอ็ม ซี สวยๆให้
มาเลยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
พูด พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นก็คือถ้าซื้อรถกับโตโต้คาร์วันนี้นะครับผมเรามีแจกทีวีซัมซุงนะครับ
หึ จริงเหรอ
เหรอ
ห้าสิบห้า นิ้วเป็นสมาร์ททีวีครับผม
อุ้ย
อุ้ย
นะครับผม
ครั้งแรกเลยที่เราเจอแบบนี้
ขอโทษทุกคันป่ะพี่ทุกคันป่ะเนี่ย
ใช่ครับผม ทุกคันครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ทุกคันทุกคันครับ
จริงป่ะ เฮ้ยผมซื้อรถคันละสี่แสนกว่าพี่ก็แจกเหรอ
อุ้ย
สองแสนก็แจกครับ
อุ้ย
เฮ้ยบ้
นะครับผม
มีจำนวนจำกัดหรือว่าระยะเวลาไหมคะ
า
ไม่จำกัดครับนะครับผมอ่านะครับผม
อุ้ย
จนกว่าของจะหมดเฮ้ย
อ่าครับผมเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับผม
จนกว่าของจะหมด อ่าพี่มีอยู่ประมาณ ห้าพัน เครื่องอะซื้อให้หมดแล้วกัน <laughs> แจกทีวี
ใช่ครับผม
ซื้อรถแจกทีวีเอาแล้วซื้อซื้อยากไหมผมอาชีพอิสระอย่างผมนี่
ฟรีแลนซ์
เออ
เรามีเรามีมืออาชีพในในด้านเครดิตคอยดูแลลูกค้าอยู่ครับลูกค้าเราเนี่ยก็คือลูกค้าเราเนี่ยมีทั้งเครดิตดีมากแล้วก็เครดิตอ่อนมากซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรามีมืออาชีพนะครับที่คอยดูแลด้านเครดิตโดยเฉพาะอยู่มากกว่าสิบคนนะครับผม
ครับ
ว้าว
แล้วและสิบคนนี้ก็คือเจอลูกค้ามาเนี่ยปีนึงก็ต้องเจอมากกว่าหนึ่ง หนึ่งพันคนนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับผมเรามีมืออาชีพคอยแก้ไขถ้าเราแก้ไขไม่ได้เราก็จะบอกคุณตรงๆว่าแก้ไขไม่ได้แต่โดยมาก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราแก้ไขคุณได้ครับถ้ามาที่เราแล้วไม่รอดไปที่อื่นไม่รอดแน่นอนครับ
อืม
บอกอย่างนั้นเลยนะโอเคครับผมมาสุดท้ายนี้ครับพี่โตครับอยากซื้อรถแล้วบางคนดูคลิปนี้อยู่นี่โอ้โหแหมหน้ามาจริงๆเดินทางมาไงครับพี่ที่นี่
ครับผม เอาง่ายๆจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมก็ของเรานะครับผมอยู่ติดกับเนติบัณฑิตยสภานะครับผม
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ครับถนนกาญจนาภิเษกครับหาง่ายที่สุดในสามโลกครับผม
อืม อ่า
นะครับ
Google Map มี
มีแน่นอนครับผม
ไม่มีแน่นอนคุณ search ใน Google Map ขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
นะฮะช่องทางออนไลน์มีแพลตฟอร์มไหนบ้างครับ
ช่องทางออนไลน์ก็จะมีเอ่อทาง ไลน์ นะครับผมแล้วก็ทาง ไอ จี ทาง TikTok นะครับผมทางเว็บไซต์ก็คือจะตามข้างล่างนี้เลยนะครับผม
ครับผม
ดูตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม
อ่าหรือนึกไม่ออกก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน one two Car ครับอันนี้ง่ายสุดๆ
โอเค
search เลยฮะสระโอต่อเต่าขึ้นอันแรกชัวร์
ดีที่สุดเลยครับ
ว้าว
<laughs> นะครับผมอ่าวันนี้พูดคุยกันสนุกสนานมากเลยนะครับผมยังไงก็มีโอกาสผมอาจจะได้เป็นลูกค้าพี่สักทีนะครับผม
ยินดีเลยครับผม
นะฮะอยากได้เบนซ์สักคันหนึ่งครับผมเบนซ์ต่ำล้านมีไหมที่นี่
โอ้โหต่ำกว่าห้าแสนก็มีครับ
โอเคเดี๋ยวออกไปดูเลยดีกว่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่โตด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับผมคั
ขอบคุณค่
บ
รับ
ะ